เห็นมีคนเห็นแบบว่าเดินเดี๋ยวนี้ควงหนุ่มอะไรอย่างนี้
ค่ะก็เดินค่ะเดินทุกที่เลยแล้วก็แบบไปกับพี่ชายบ้างไปกับเพื่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีหนุ่มในนั้นที่แบบมีคนที่เราคุยด้วยอยู่ปะ
คุยด้วยก็มีค่ะ
เป็นคนนอกวงการไหมคะโฟ
เออจริงๆแล้วมีทั้งในทั้งนอกอะค่ะ
ค่ะเราแล้วคนที่เราไปด้วยเนี่ยเราไปเดทไหมที่แบบเห็น
โอ้ยถ้าเกิดไปเนี่ยไม่มีไปสองคนแน่นอนค่ะเพราะว่า แบบเราถ้าเกิดสมมติเรารู้จักใครแรกๆเราคงไม่กล้าไปกันสองคนนะคะ
ค่ะ
เวลาไปก็มีพี่ชายพี่สาวไปด้วยค่ะ
เพราะว่าหนุ่มคนนั้นชื่อพีทด้วย
เออชื่อพิษเหรอคะ
<laughs> ไม่ใช่ชื่อพีท
ไม่มีนะคะถ้าเกิดชื่อพิษไม่มีนะคะค่ะ
ค่ะแล้วคนในกับคนนอกวงการใครภาษีดีกว่ากันโฟกับสำหรับเราเราแบบเอ้ยคิดไหมเลือกไหมยังไง
ก็สำหรับหนูจริงๆก็แบบ มันก็เรื่องบอกไม่ถูกเหมือนกันเพราะว่าถ้าเกิดทำในวงการเหมือนกันก็จะเข้าใจกันดีแต่ว่าถ้าเกิดสมมตินอกวงการก็จะมีเวลาให้เราเยอะอะค่ะอืม
ค่ะ อย่างคนในวงการนี้บอกได้ไหมเป็นนักแสดงหรือเป็นนักร้องหรือยังไง
<laughs> เอาเป็นว่าแบบว่า
ถ้าเห็น
เออถ้าเห็นแล้วค่อยมาคุยกันอีกทีหนึ่งดีกว่าเนาะถ้าเกิดสมมติว่ามีรูปหรืออะไรอย่างเงี้ยอืม
ค่ะพูดอย่างนี้แสดงว่าแบบคนในวงการก็น่าจะเข้าใจกันมากกว่า
ก็เข้าใจกันดีค่ะว่าทำงานเหมือนกัน
เออเป็นแบบอายุเยอะกว่าน้อยกว่า
อายุเยอะกว่าน้อยกว่าอายุเท่ากันได้หมดค่ะเอาแค่แบบเราคุยแล้วเราแบบสบายใจก็พอค่ะ
ค่ะตอนนี้คุยอยู่กับกี่คนโทรประมาณมีคนมาจีบเรากี่คนอะไรเงี้ยอ่ะสองคนไหมสามคนไหม
เออก็มีพอประมาณไม่เยอะละค่ะไม่เยอะละค่ะ
มีเล็งๆใครไว้ไหมเข้าวินแบบคนนี้แหละเรามาที่หนึ่งเลย
ยังค่ะยังถ้าเกิดมีเนี่ยเชื่อว่าพี่ๆต้องรู้แน่ๆแหละ
แต่คือกับคนในวงการนี้คือไม่ใช่คนที่เดินไปไหนมาไหนด้วยกัน
<laughs> ไม่ค่ะไม่มีค่ะ
ก็แสดงว่ายังไม่เคยไปไหนกัน
ยังค่ะยังค่ะ
วางแผนจะเปิดตัวตอนไหนนะคะ
ยังหรอกค่ะก็แค่แบบเหมือนคุยกับใครแล้วเรารู้สึกว่าเออเรามีความสุขหรือเราคุยแล้วแบบเออเขาเข้าใจเราดีอะไรเงี้ยค่ะก็คุยกันไปแต่ว่าสมมติแบบโอกาสข้างหน้ามันจะพัฒนาขึ้นเงี้ยเราอาจจะแบบไปกินข้าวไปดูหนังอะไรเงี้ยแล้วภาพมันจะหลุดออกมาบ้างหรือใครเห็นบ้างเนี่ยอันนั้นก็ไม่เป็นไรแล้วเราค่อยมาตอบคำถามอีกทีนึงดีกว่า
ค่ะคุยกันไว้แล้วใช่ไหมคะว่าถ้าไปไหนมาไหนมีภาพหลุดแล้วเดี๋ยวเราไปตอบ
ก็ไม่ได้ถึงว่าคุยกันไว้แต่แค่แบบหนูรู้สึกว่าตอนนี้มันยังไม่มีอะไรเลยยังไม่มีอะไรเลยแล้วก็แบบหนูไม่ได้รู้สึกว่าคุยกับใครเป็นพิเศษด้วยอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยรู้สึกไม่รู้จะตอบอะไรก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดมันมีอะไรแล้วค่อยมาคุยกันอีกทีนึงดีกว่า
อ่า แต่ก็คือหนุ่มปริศนาคนนั้นก็คือคุยกันมาสักพักละ
ไม่มีนะที่บอกว่าชื่อพีทอะไรอะไม่มีนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ในวงการคนนี้ที่เราคุยอยู่
อ๋อที่เราคุยอะค่ะก็ไม่มีอะไรค่ะไม่ได้ไปไหนมาไหนค่ะ
ค่ะแล้วทำไมไม่แบบเหมือนแบบเขายังไม่ชวน
เหงื่อแตกแล้วเนี่ย
เออเขายังไม่ชวนเหรอโฟ
<laughs> จี้จี้จี้เหงื่อแตกอะไรนะคะ
เขายังไม่ชวนเหรอหรือยังไง
ไม่หรอกค่ะเออรู้สึกว่าตอนนี้คือเราก็ทำงานเนี่ยทำกับทั้งกามิกาเซ่เนี่ยค่ะก็มีโปรเจกต์พิเศษเยอะแยะแล้วก็ช่วงนี้ก็น้ำท่วมเราก็ไม่รู้จะไปไหนมาไหนแบบเดินทางแบบสะดวกสะดวกด้วยอะค่ะ
เออหลังน้ำลดก็ไม่แน่
หนังน้ำรถเจอกันค่ะ
เออแล้วแบบว่าเราเหมือนแบบไม่ยังไม่เปิดนี่เพราะว่าเรายังแบบเข็ดกับความรัก
ไม่นะคะหนูไม่ได้เข็ดกับความรักเพราะว่าความรักที่ผ่านมาไม่ได้แบบทะเลาะกันหรือไม่ได้อะไรกันเลยค่ะแต่ว่าแค่แบบยังรู้สึกว่ายังไม่ได้เจอคนที่แบบพิเศษจริงๆหรือว่าเข้ากันได้จริงๆมากกว่า
ยังคุยกับพีทอยู่ไหม
ไม่ได้คุยค่ะ
ก็คือไม่ได้ถามข่าวเขา
ไม่ได้คุยเลย
เจอกันใน
ไม่ได้เจอเลย
ตั้งใจจะหลีกหน้า
ไม่หลีกค่ะแต่ว่าบังเอิญว่ามันไม่เจอกันมากกว่าเพราะว่าเราทำงานกับกามิกาเซ่เราก็อยู่ค่ายกามิกาเซ่แต่เขาอะอยู่เราอยู่อีกกลุ่มหนึ่งมันก็เจอกันค่อนข้างยากเหมือนกันค่ะ